ย้อนกลับมาครับตั้งโซนแถว2เปิดมาพักอกและผู้ตัดสินไม่ว่าแล้วก็มาเชลยิงจังหวะนี้โอ้โห น่า พักอกลงกับพื้นครับมาเชลครับหมายเลข12ซัดเข้าไปครับนครราชสีมาขึ้น จ่ายเข้าตรงกลางครับแม่พักเอาแล้วครับมาเชลโอ้โหซ้ายครับแล้วก็ดึงมาขวาแล้วก็ยิงลูกนี้โอ้โห โยกหลอกนี่ น่าดึงไปซ้ายแล้ว ขวาครับลากจี้เข้ามาครับแล้วก็เท้าขวาแล้วก็ยิงยัดเข้ามาเอ้าเป็นประตูครับโอ้โห กึ่งยิงกึ่งผ่านครับ ลงมาในได้เรื่องเลยนะครับ ขยับครับ นครราชสีมาเอ้าช่องสวยครับแล้วก็ ขวาครับแล้วก็ยิงโอ้โห มาเชลครับ
โอ้เรียบร้อยเลยครับ3-0ครับ วันนี้ชม
จังหวะนี้ พลิกเข้าช่องมา โดนลุม3แล้วก็มาเชล ดึงมามีตัวยิงครับลูกนี้เป็นไงครับโอ้โห จบที่จักรีบุรพาครับ
โอ้เด็ดขาดมากครับจังหวะทำเกมรุกขึ้นมา
ก็เกมนี้คู่ชิงที่3นะครับ ก็ จบด้วยนครราชสีมา เอฟซี นะครับก็เอาชนะทีมนครพนม เอฟซี ไป4-1นะครับ
ครับผมโดยประตู